คลองเปรมเนี่ย
ครับ
มันมีแต่กระเทยมีทั้งผ่าไม่ผ่ามันบอกว่าเฮียเดี๋ยวเสาร์นี้พาไปเที่ยวหน่อยแล้วลูกพี่เราเข้าเวรผู้ใหญ่เราก็บอกพี่เดี๋ยวพาไปเที่ยวแดนหนึ่งหน่อยพอลูกพี่เข้าเวรผู้ใหญ่พัสดีเวรปุ๊บไปกี่คนสิบห้าคนไปไปถึงเคาะประตูแดนหนึ่งไอ้ฝากลูกน้องสิบห้าคนมันก็เข้าไปเที่ยวกันเพราะแดนหนึ่งมันมีอยู่แล้วนี่สามร้อยห้าร้อยเข้าใจป่ะ
ครับ โอ้ โหเนี่ยนะ
กระเทยอ่ะเพราะแดนหนึ่งเนี่ยมันจะมีซอยของมันเลยซอยนี้เปิดโดยเฉพาะสามร้อยห้าร้อยแล้วแต่เลือกเอา
อืม เป็นฮาเลมเลยนะ
เป็นฮาเลมเลย
ไปถึงนี่ชี้ตัวได้เลย
ชี้ตัวได้เลย
แล้วค่าบริการหนึ่งคนนี่เท่าไหร่
ก็ประมาณห้าร้อยถ้าผ่าสองพันพอเสร็จปุ๊บเดี๋ยวลูกพี่เราก็มารับกลับแดน
อืมถึงเวลา
อืม
อืมโอ้โห ก็เหมือนมันเที่ยวเออเหมือนมาเที่ยวอาบอบนวดอะไรเงี้ยแล้วก็กลับบ้านถูกไหมฮะโอ้โห
ใช่ ใช่
สุดยอดจริงๆนะในยุคน้ำหมูนะ
สุดท้ายแล้วก็อยู่ไม่ได้ก็ย้ายด่วน
จะบอกว่าโดน โดนย้ายอีกแล้ว
ย้ายอีกแล้วครับ
อ้าวในการย้ายครั้งนี้มันมีสาเหตุไหมฮะ
อิทธิพลมาจาก